สวัสดีค่ะพี่น้องมันยังอีก โอ้ย เป็นเผิงหน่อย ผมมาเบิ่งยากถ้าเนาะแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ เออเออวันนี้มาในทีมพึ่งน้อย เออเออยางยางอู้กูละเงิด มื้อนี้เป็นเพิง
มิมหรือเปล่าลูก
อ๋อ
หรือว่าต้องว่าเสีย
เออเออเออต้องหัวเสีย เล็กในได้นี่เออเขาเดี๋ยวเล็กในเสียไปได้นี่เออเออ
ไม่ได้มันจะใช้อีกเลย
เป็นเบิ่งยากๆเนาะ
ไม่ได้มันจะ
ย่ายืนอยู่ข้างส้วมนะย่าส้วมจะเต็มนะย่าโอ๊ย
ส้มจะไม่แตกใส่ใช่ไหมย่าเท่า อบป่าอบอก
แม็กกึ่ง
แม่ยกกึ่งครั้งแรกแม่มันจะโต๊ะแตกแม่
ช่วงนี้เกาหลีหนาว
ตอนนี้ไม่หนาวแล้ว
เริ่มไม่หนาวละร้อนๆละ
ช่วงนี้หิมะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ยังก่อน
ช่วงนี้หิมะตก
หิมะตกที่ไม่สระผมอ่ะเหรอ
น้ำไม่อาบใช่ไหมเนี่ย
งงมาก
อาบลงบ่น้ำ
อาบเร็วมันคือบ่อาบไปซื้อ นะถูกกูมาสูดเถอะ ดิ เป็นอย่างนี้คือเฮ
ยี่สิบสี่ของโลก
นี่คือผลงานลุงซิงเกิลที่สามของทางค่าย
ใช้มาได้ล่ะ
มาแล้วนกยุงหน่อย
มาเลยมันก็ได้ถามเป้า
โอ้มันตามเป้าเราโอ้ย
อันดับโลกที่ลาลาบอกที่อันดับโลก
เออจมแล้วจมแล้ว ช่วงมาไล่มาแรงเตี๋ย
เยี่ยมก่อนจะจมยังจมยังจมยังไงพ่อจมยัง
เออ
จมมาได้ก่อน
จมอีหยังลูก
ในอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนะลูก
มาทวงมาไล่มาแรงเตี๋ย
เดี๋ยวจมจมยังจมไม่แห้งจมไม่แห้งให้ได้ยินนะแม่
จม <laughs> อ่านปากเอาเด้อพี่น้องทั้งบ้าน มันจมมายังอ่านปากเอาเด้อ
ให้ลองว่ามัน
ลอง
หอบฝันจ้ะ
ฮะ
หอบฝันจ้ะ
บอเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวขึ้นหันบอไปเปลี่ยนให้
ติดอันดับยี่สิบสี่ของโลกให้เลยก็ได้ลูก
จมปูจมแปด
จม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 ให้ได้ยินแน่
เออจมไปได้ยินน้ำเด้
ตาบอกว่าตีลำดับโลกน่ะ ตีหนึ่งมาแล้วบ่พอชั่วโมงโอ้อันตีหนึ่งมาแล้วบ่ถึงชั่วโมงหนึ่งอ่ะ โลลงแค่มือเดียวก็ได้ดอกว่าหามือสี่หมื่นก็พอว่าอยู่
ก็ช่วยไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้ด้วยอะครับ พี่พี่ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผม อ่า ถ้าเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยอะครับพี่พี่
อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกครับ
เอามือเดียวพอการใช้มาแล้ว
มันโหลดบ่ได้ก็เลยใจขาด
เอาก่อนเอาหนู
ยากยาก
เอาหนูสองคลิปตั้งแต่แรกมาตั้งโหลดยังไม่ได้แล้วอยู่
หาคลิปติดอยู่ก็เลย
ไปพักก่อน
ต้องถามปอมแปม มันมีเปลี่ยนเป็นสามจีค่ะโหลดได้เลย
เอาแปมบอกเคล็ดลับเดี๋ยวนี้
ต้องใช้รุ่นปอมแปม
เคล็ดลับอะไรใหญ่
เคล็ดลับโหลดยังไงให้มันเร็วมาตั้งแต่สองคลิปแรกยังไม่เสร็จอยู่นี่
มัน มันมีโทรศัพท์หลายซิมหรือเปล่า
บอลลู เขาคอยสองคลิปแรกคอย เศร้าอย่าพายเลย
ไปลงมือละสองคลิปเท่าไหร่ยังไรอันมือนี้เอาคลิปเดียวกับพ่อตอนนี้ปวดท้องแห้ง แต่ว่าพอมาส่งกับอะไรเขาจีเขียนให้อีก ยาก ปวดท้องกับปวดลูกก็ต้องส่งพี่น้องจะว่าคอยสู่ชีวิตจำได การเป็นคู่ฝ่ายนี่มันโยงยากปากเปียก เอาได้ยิงหมอนอิงไปเจ๊ไปใส่ หลอดว่าตั้งแต่อยู่อีเหลีย
อันนี้คลิปแรกมันให้ฉันโหลดใหม่
เออ
คลิปสองกำลังแล้ว คลิปสามโหลดใหม่
โอ้สู้เด้อเดี๋ยวก็ได้ดอก
สูตรเด้อจ้ะ สูตรเด้อจ้ะ
พ่อนุ่นมาแล้วปะจ๊ะ
เออ
พอนนท์บ่แล้ว
เอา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 
แม่ต้องได้ไปหาพ่อนนท์
กล้องมาโฟกัสบัดนี้เอาเอาเอา
อยู่บ้าน
งามโพดหรือว่าจังใด
นี่แม่จะได้กลับบ้านไปหาพ่อนนท์
งามโพดหรือว่าจังใดกล่องบ่โฟกัส
พ่อนนท์ได้มาแท้ๆมื้ออื่นรถมามื้ออื่นรถติดค่ะ
มันมักตีแต่ดากข่อยข่อยตีดากมันขึ้นในหน่อยมันเป็นไหน เย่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  อันนี้ อันนี้เราเอาไดร์เป่าทุกวันไหมพี่แองจี้ทุกครั้งที่จะใส่ไหม
ไม่
ไม่ได้เอาไดร์เป่าเลยเหรอ
ใช่เอาไปไว้เอาไปแขวนไว้ในรถ
เอาไดร์เป่าจากหน่อยนั้นฝนเริ่มรีบแล้ว ตอนใส่เอาไดร์เป่าให้มันฟูๆจังหน่อย เป่าเป่าห่างๆเป่าเบาๆเอาไดร์กลาง
เอาเอาลงมากับ
เออเอาไดร์กลางเป่าเอานะ
พี่หมอนช่วย
เจ้ากระทายแต่ดัก
บอกกำลังบอกเลียงหาง กำลังบอกเลียงขนนกยูงมันบ่ฟู อะไรมาเอาไดอันเอาไดกลางเป่าอ่อนๆเนี่ยมันฟูมันเสร็จงามๆมันเริ่มเรียบแล้ว จังน้อยก็หัก
น้องน้องไม่ได้ออกงานน้องเลยน้อยใจ
เออน้องเลยน้องเลยฟีบบ่ น้องเลยงอลง เอาเป็นยังมือนี่แสงคือเข่ากล้องคอยคักเถอะวะ กล้องเป็นดูดแสงแหมบ่โฟกัสคนแหม เห็นไหมเห็นมันดูดแสง นี่เห็นไหมแสงอยู่แสงมันก็ดูด
สามคน
บ่โฟกัส
สามคนโลกคลิปไหน
เสร็จไหม
ว่ามันเซตกล้องบ่ดี
เสร็จไหม เอ๊ะสิ
ฮ่า
โอ้
มาสูนเลยเลย
เอาน้ำยาเส้นกระจกพี่น้องทั้งบ้านเพิ่นก็จะได้พี่น้องทั้งบ้านก็จะลบเนาะดอกบางนึงเนาะ
ได้กลิ่นไหมคะ
คลิปนี้มีกลิ่น
โชคดีเหลือเกินที่ทีวีบ้านท่านไม่สามารถรับกลิ่นได้
<laughs> ก็หมอนอิงบอกเนาะเพราะว่าเฮ้ย พ่อแล้วก็เสร็จ
ระวังค่ะ
หัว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  ขึ้นไปงอยเวทีแล้วเรียบร้อยครับผม
สวัสดีค่ะสวย
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่เป็นไก่ตอกมือนี่เป็นนกยุง เมื่อวานเป็นไก่ตอกมือนี่เป็นนกยุง
อย่าตีแห้งมันสิแตก
ป้ายคะอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรของทุกวัน
ช่วงนี้เย่เรากำลังเย่เรากำลังอินกับการใส่ชุดทัดปีกอยู่ตอนนี้
ให้มันแตกให้มันแตกออกไปแล้วไปปีแดง
เมื่อเอื้อนแต่งตัวเป็นเพิงซะแล้วลูก
ต้องใจต้องใจด้วยดิต้อง
เมื่อเอื้อนต้อง ไม่ใช่อย่างจี
ด่าผู้ใด
ด่าผู้ใดเหรอ
พี่แอลออนเนี่ย
ละละตีนสินละ อุ๋งอิงอย่าไปจอบเบิ่งตีนสินเพิ่นไหมล่ะลูก วันนี้ครูปอก็รับหน้าที่ในการมากด ลิฟต์ให้น้องเหมือนเดิมนะคะ อ่อนๆไว้ลูก เอออ่อนค่อยๆขึ้นนะครูขา
มึงด่ากูที่ละ
ครูปอดูมีพิรุธค่ะครูปอดูมีพิรุธครูปออย่าทำตัวมีพิรุธนะ
มีพิรุธหรือเปล่า มีพิรุธหรือเปล่า
ครูปอจะกดขึ้นกดลงเหมือนดิสโก้ไม่ได้นะครูปอนะ
ล่าสุดสมาร์ทวอล์ก
แลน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 แม่ระวังนะจ่ายน้องเปลี่ยนชุด
เกือบเสียเกือบเสีย
เกือบเสีย
เอาพ่อไหมไทยมาเตี๋ย
พอไม่ไทยมาก
กับเสียกับเสีย เออเลี้ยวบ้างแล้วเลี้ยวบ้างแล้ว เริ่มว่ามั่นใจในตัวครูปอ เออ
เออ
ครูปออเลิร์ผิดปกติอุ้งอิงไม่ไว้ใจ
ปอมีพิรุธปอมีพิรุธ
ช่วงนี้เย่แล้วอินกับการใส่สูทสัตว์ปีกเนาะเมื่อวานเป็นนั่นไก่ตอกมื่อนี้เป็นนกยุง
มือสิเป็นอย่างเนาะ
เมื่อเอิ้นแต่งตัวเป็นเพิงมาดิ แต่งตัวเป็นเพิงเป็นผีเสียเป็นแมงกะบี้
มือสิเป็นอย่างเนาะเบิ่ง
พูดได้เหรอมีเซอร์ไพรส์เหรอ พรุ่งนี้เขามีชุดใหม่อีกแล้วเหรอ
จริงๆหรอ
ไม่ได้พูดนะ
มึงพูดแล้วค่ะ
จริงๆหรอ
ยิ่งพูดอย่างเงี้ยคือยิ่งอยากรู้เลยซึมได้ไหมล่ะ
ใครพูด ไม่มีอะไรพูดให้มันเป็นประเด็นเฉย
โอเคได้ ยืนมั่นๆนะลูกยืนยืนแข็งๆนะลูก ยืนแก่นๆไว้ ภาษาไทยเขาเอ่ยอีหยังวะ ภาษาละภาษาอีสานคือเอิ้นยืนจับมันมันยืนมันมันภาษากลางเขาเอิ้นหยัง
แน่นละละ
ยืนแน่นๆนะลูกบ่
ยืนแน่นๆนะลูก
<laughs>
ยืนให้มันมัน ยืนให้แน่นๆนะลูก
ได้งานมาอีกแล้ว นอนมารับดอกเบือนดีคิดว่าออก
บ่
ยืน
ไปก่อนนะ
ต้องนอน
ยืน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 มันมันภาษาไทย
ก็ยืนให้มันมั่นคงนั่นล่ะ
มันเอิ้นอีหยัง เออยืนให้มันมั่นคงนะลูกเออ
อ้าวบ่เคยบอกกันติสองคนนี่
เอา
มาใจเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เดี๋ยวคลิปเพิ่นมาหอดนาทีแล้วเพิ่นหาของไทย
ปานขึ้นหน้าใสเถอะวะป้า
ฝากแน่ฝากแน่
ใส่
คลิปเพิ่นมาหอดนาที
ฝากติดตามอันนี้ใหม่ล่าสุดใช่ไหม
เอาล่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้
หมอนอิงลำเพลิน Official
ก่อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะ
แล้วทุกคน
แล้วนะคะทรงอีหลาฮอนแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องฝ้าวเรียนไปของนำก่อนบ่ไหวแล้ว
ตอนนี้